เอามารีวิวมืดๆกันหน่อยนะครับคันนี้รถสีดำ อาการลูกค้ามาทิ้งไว้ผมทำหนึ่งรถวิ่งไม่ออกไม่มีแรงนะครับพูดง่ายๆว่าขึ้นสะพานรถไม่มีแรงขับไม่มีแรงวิ่งนะครับก็คันนี้ผมได้ทำการตรวจเช็คแล้วแก้ไขเรามาลอง นะครับรถมันต้องได้ลองเป็นนู่นเป็นนี่ไปเรื่อยนะครับคันนี้ ก็จบแล้วนะครับแล้วก็มาลองเพื่อไอ้ระบบแอร์ครับ คอมแอร์ตัดต่อดีไหม vacuum เปิดอากาศดีไหมนะครับ คันนี้ก็ถือว่าจบเดินเบาได้ดีนะครับเดินเบาค่อนข้างดีกว่าจะจบได้ก็เอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับงานพวกนี้เป็นงานปวดหัวนะครับผม งานปวดหัวเนี่ยครับอาการเพิ่มเติมที่เจอมาก็ชุดสายไฟของคอมแอร์เนี่ยชุดสายไฟคอมแอร์ทีแรกมันพันอยู่ไว้ตรงนู้นนะครับตอนนี้ผมปอกนะครับจับสายไฟตรงนี้ร้อนจีเลยนะครับเขามาพันไว้นะครับแรกๆอ่ะมันก็ดีนั่นแหละใช้ไปนานๆใช่ไหมมันเกิดอาการร้อนเนี่ย คอมแอร์ร้อนเอ๊ะผมว่าแปลกใจแล้วทำไม vacuum ผมชดเชยได้แต่ทำไม คอมมันดับใช่ไหมครับคอมมันดับแล้วก็ vacuum มันชดเชยค้างอากาศเปิดค้างไว้ตลอดนะครับ มันไม่ได้มาเป็นอย่างนี้นะครับผมทีแรกผมนึกว่า vacuum ผมเสียนะครับ เอ๊เปลี่ยน vacuum ไปตัวหนึ่งแล้วนะอยู่ใต้ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ผมก็แปลกใจก็เลยมาไล่ดูนะครับก็ลองเหมือนกันนะครับรถมันต้องลองนะครับเนี่ย vacuum เนี้ยใต้เนี้ยผมเปลี่ยนไป2ตัวแล้วนะ เอ๊ทีแรก ปิดเปิดคอมแอร์ปิดเปิดคอมแอร์รอบค้างใช่ไหมครับรอบค้าง แล้วก็ปิดแอร์รอบค้างทีแรกว่านึกว่า vacuum เปิดอากาศค้างนะครับทีแรกนึกว่าเปิดอากาศค้างก็เปลี่ยน vacuum ตัวใหม่ vacuum ตัวใหม่นะครับเปลี่ยนเข้าไปเอ๊ะก็ยังเป็นอีกผมก็เลยมาไล่ดู พวกชุดสายไฟของคอมแอร์เนี่ยโอ้โหตรงนี้นี่หว่าร้อนจีเลยนะครับร้อนจีเลยนะครับ สายไฟมันร้อนนะครับเกิดอาการร้อนแล้วมันก็ เกิดอาการ spark นะครับ ร้อนสายไฟมันไม่ต่อกันนะครับแต่เนี้ยผมแกะเอามาพันใหม่นะอันเนี้ย ที่แรกเขาก็พันไว้เหมือนกันนะครับคอมแอร์ตัดต่อดีละเหมือนเดิมนะครับอันนี้คอมแอร์ตัดละนะครับเอ๊ผมก็แปลกใจนะครับ ชุดสายไฟนี่แหละ รถต้องได้ลองต้องได้ขับต้องได้ test นะครับช่างจะได้รู้ปัญหาที่แท้จริงลึกๆนะครับ ที่แท้จริงลึกๆว่าคันนี้มันเป็นแบบนี้คันนู้นมันเป็นแบบนี้นะครับ คันนี้ทำเต็มระบบเลยนะครับคันนี้ทำเต็มระบบเปลี่ยนตั้งแต่แรงดันปั๊มติ๊กนะครับ แรงดันปั๊มติ๊กกรองเบนซินนะครับ vacuum เต็มระบบแอร์โฟเปลี่ยนแอร์โฟให้ใหม่นะครับแอร์โฟเปลี่ยนให้ใหม่ปลั๊กแอร์โฟเปลี่ยนให้ใหม่นะครับปลั๊กจานจ่ายเปลี่ยนให้ใหม่ คอยแยกทำให้นะครับคอยแยกทำให้นะครับสายหัวเทียนเปลี่ยนนะครับหัวฉีดเปลี่ยนนะครับหัวฉีดเปลี่ยนนะครับ ตัวปรับจูนอากาศเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็มาดูพวกไอ้คอมแอร์อย่างที่ผมบอกนะครับชุดสายไฟร้อนมันพันกันมาไว้นานแล้วนะครับเกิดอาการสีกับไอ้คอมแอร์ตรงเนี้ยนะครับสีนะครับผมก็เลยปอกดูนะครับผมก็เลยพันขึ้นไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวผมก็ไปเก็บงานให้นะครับนี่คอมแอร์ตัดต่อดีนะครับ คอมแอร์ตัดต่อดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีนะครับผม ขอจบไว้รีวิวไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ คอมแอร์ตัดไปแล้วนะครับขนาดเดินเบาก็ดูกันเอาครับรอบนิ่งๆคอมแอร์ทำนะครับ ดูกันเอาครับทำรถ1คันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับรอแอร์โฟ 2-3 วันต้องมีนะครับแอร์โฟเนี้ย ผมหาได้อยู่แล้วนะครับแต่คุณต้องรอนิดนึงนะครับแอร์โฟเนี้ย แอร์โฟต้องรอนิดนึงนะครับแอร์โฟคันนี้ก็เสียนะครับ เสียเยอะสะสมอาการเสียมาหลายเหลือเกินนะครับอยากให้ขับดีขับ smooth ก็ต้องมาไล่มาทำนะครับไม่ใช่ว่าทำแค่รอบเดินเบาแล้วรถคุณจะวิ่งดีมันไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนหัวฉีดแล้วรถคุณจะวิ่งดีไม่ใช่นะครับไอ้คอยเสียจ่ายไฟไม่แรงมันก็รถมันก็วิ่งไม่ออกกินไฟไม่พอนะครับกินน้ำมันไม่พอแอร์โฟสั่งจ่ายไม่ดีนะครับกองเบนซินตันนะครับไอ้รอบเดินเบาเนี้ยชดเชยแอร์ชดเชยแอร์ไม่ดีก็ทำให้รอบตกรอบค้างนะครับหมุนพวงมาลัยก็เหมือนกันนะครับผม โอเคครับขอจบรีวิวไว้แค่นี้เอาไว้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนโอเคนะครับรอบนิ่งๆจบละเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามารีวิวกันอีกครั้งอีกที